อันนี้สนุกกว่า อาร์ โอ Block เอกครับ อ๋อ เสียงไปแล้ว <laughs> มันเป็นหน้ามีมของแบบว่ายุคก่อนอะไรเงี้ย พวก พวกอะไรวะ พวกตัวใน ไม่รู้ Reddit วะ พวกมีมเก่า นี่ทุกคน เท่ปะ กระสุน เดี๋ยว กูจะยิงไงอะ กูกระโดดข้ามมันนะ เกือบกูขอให้มึงเกมมึงเล่นได้สักนิดหน่อยอ่ะ กูจะไม่ว่าเลยนะ กูเสียตังค์ไหมอ่ะ เนี่ยปืนไฟมันยิงได้นะ ปืนอื่นยิงไม่ได้ แต่ปืนไฟยิงได้ทุกคน อย่างหิว เกมแรกก็บั๊ก ปัญญาอ่อนแล้วนะ นี่เลื่อยใช้ได้เลยนี่ แบบว่ามีมที่คิดถึงอะไรเงี้ย มีมเก่าๆของฉัน มี story ด้วยนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ดู มากับเกมชื่อว่า Fear the Timeloop นะครับผม เปิดมาก็บั๊กแล้วนะครับกลิ่นอาย Resident Evil มาเต็ม ไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือเปล่า เจอ
James Cooper, you are found innocent.
Innocent เป็นข่าวนะครับ
Sources say the sheriff initially downplayed the danger.
ข่าวหน้าหนึ่ง เจมส์คูเปอร์บริสุทธิ์อะไรเงี้ยปะแล้วก็ ทำไมค้างจังหรือเป็นภาพเกม เกมนี้ค่อนข้างกินสเปคหรือเปล่านะ Serial Killer อะไรไง เป็นฆาตกรต่อเนื่อง แต่ไม่รู้ใครนะ เจมส์คูเปอร์หรืออะไร เพราะว่าเจมส์คูเปอร์มันบอกว่าเป็น Innocent หรืออะไรงั้นเหมือน กระตุกนะครับ กระตุกกว่า Resident Evil Remake อีกนะครับ Very High ด้วยไง แม่งมี High แต่อันนี้คือ Very High เลย จากเมื่อกี้ก็กระตุก อ้าวไอ้เหี้ยกระตุกยาว ค้างเลยเริ่ม ตอนแรกก็เลยไม่ได้เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองย้อนไปดูว่าเนื้อเรื่องเป็นไงเอาจริง แต่ตรงนี้กูก็กูก็กระตุกอะ
James Cooper,
แค่ตรงนี้มันก็กระตุกเหมือนกันอะ
you are found innocent.
หรือว่ามันปรับให้กูเหมือนเดิมวะ คือภาพตรงนี้แม่งก็กระตุกเหมือนกันอะเขาบอก continue ในเมือง เพราะ serial killer ยังไม่นี่สินะ เราก็มาตามหาเลยป่ะ ภาพมันยังสวยเหมือนเดิมเลย ก็โลนะ เหมือนรู้สึกว่ามันสวยกว่าเดิม ปรับโลแล้วมันสวยกว่าเดิมอะตอนเล่นนี่ลื่นแล้วนะ แต่ผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเป็นยังไงนะ เพราะว่า คนอื่นอาจจะเห็นว่ามันแหลกไง แต่ผมไม่รู้ว่าแหลกหรือเปล่า ถ้ายังแหลกอยู่ก็บอกด้วยนะ เดี๋ยวเล่นเล่นเล่นให้ดูก่อนนะครับ เมื่อกี้มันได้โน้ตมาดูตรงไหนวะ ช่างแม่งกัน เป็นโน้ตของคนแปลกหน้า ก็ภาษาผมก็ไม่ค่อยพัฒนาขึ้นหรอกครับ บอกแค่นั้นละ อาจจะรู้คำเยอะขึ้นนะครับ ทำไมมันต้องแบบไอ้นี่ตื่นตระหนกขนาดนั้นวะ เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะลืม ไอมีนภาพ อ้าวสิบห้า มันบางช่วงนะ คือเจ้าของเจ้าของก็เล่นกระตุกอยู่ <laughs> ตอนเนี้ย กระตุกนิดนึงอะทำไมวะ ภาพเกมนี้มันภาพดีกว่าไอ้นี่อะ สวัสดี มีใครอยู่แถวนี้ไหม ผมพยายามให้ภาคให้มัน เป็นลุงแบบว่าลุงตำรวจมากกว่านะ ดูจากหน้า โอเค คือตอนนี้ภาพห้องน้ำมันก็แตกเป็นพิกเซลแล้วนะ ไม่รู้จะกระตุกเรื่องอะไรละ นอกจากแบบว่ามัน optimize มาค่อนข้าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เครื่องหมายเหมือนแบบว่าไอ้นี่นะ พวกซาตงซาตานอะไรเงี้ยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร แต่นี้เขาน่าจะออกแบบใหม่ หน้าเหมือนลุงคนไทย <laughs> รูปนี้
I remember some of them.
จำได้จากเขา
During the Harrison case interrogation.
พวกเขา
Someone knew my routine too well.
เป็นพ่อฮาริสัน รูปพวกนี้เหรอ รูปนี้เหรอ เออ เพิ่งเห็น <laughs> ว่าศพผู้หญิงนะเนี่ย ดูจาก ดูจากก้นนั่นสิ ก้นเนียน พยายามแบบตรวจสอบฉาก อันนี้คืออะไร ฟิล์มเหรอ มันคืออะไรอ่ะ มันเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็ไดโนเสาร์ หุ่นก็เพียวบาง เฮ้ย นี่ มิสเตอร์เอ็กเดินทะลุออกมาเหรอ อะไรวะเนี่ย ไอสัตว์ ฉากห้องซักผ้าใช่เลย แม่ง ไอ สอง แม่งเอ้ย อันนี้หาย หายกระตุกบ้างยัง เหมือนแบบว่าเกมมันค่อนข้างเข้ากับอันนี้นะ
I'm Sheriff, I can help you.
ได้โปรด เปิดประตู ผมจะได้ช่วยคุณได้
Then open this door.
ผมต้องการเปิด จากเสียงลุงมันยังไม่ใช่เสียงลุง เสียงพระเอกแล้ว มีหายบ้างแล้ว ไทยแลนด์ เว้ย ขายอ่ะ ขายเป็นเหม็น ก็ ทำความสะอาดหน่อยก็ดีนะครับ แบบว่าใส่ผ้าอนามัยบ้างหรือ ก็ ก็คือเมนแตกเหรอ แบบดีกว่าเมื่อกี้ อ่ะ ก็พยายามไม่สนใจนะครับ เผื่อเขามีเอาไอ้เหี้ย เอานึกว่าเป็นเมน พี่เป็นไรพี่ พี่มีเมนเลือดเลอะ เลอะปากเลยเชียว เมนทาโกะ ดูลุง โอ้พระเจ้า มาบูชา พระแม่กัน พระแม่ เอส ซี พี เหมือน เอส ซี พี นั่นเลย จำชื่อไม่ค่อยได้ อะไร โอ้ยเฮียกว่าจะให้ ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่เหรอใช่ปะ มัน มันใช้ควบคู่ไปกับปืนได้เหรอ ประมาณนั้น ไม่เลอะปาก ก็ประมาณนั้น อือหือ แบบนี้ไม่ค่อยอยากอ่านเท่าไหร่ เพราะว่า ยังแปลไม่แข็ง แล้วก็กลัวแปลผิด พวกบทสนทนาแบบพูดออกมามันก็น่าจะแปลง่ายกว่าแบบพวก ไดอารี่อ่านอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองอ่านดูก่อนนะ ก็ตรงนี้ผมเกรงว่าผมจะแปลผิดนะครับ เดี๋ยวผมใช้ กูเกิล แปลให้ใหม่ โอเคนะ หมายเหตุวิศวกรจากเบนเน็ต เราติดตั้งกุญแจล็อกประตูห้องรักษาความปลอดภัยเสร็จแล้วค่ะ บางครั้งมันอาจจะมีปัญหานิดหน่อย แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ไมค์กับฉันจะตรวจสอบทุกอย่างให้อีกครั้งเร็วๆนี้ค่ะ ระหว่างนี้เตรียมตัวกดรหัสเดิมๆหลายหลายครั้งได้เลย ถ้าจำเป็น ฉันฝากสำเนารหัสไว้กับไมค์ในห้องควบคุมลิฟต์ ดังนั้นหากคุณลืม คุณสามารถโทรหาฉันหรือไมค์ได้เสมอ หากมีข้อผิดพลาดใดๆ เกิดขึ้นหรือคุณมีคำถาม โปรดติดต่อฉันโดยตรงและเราจะแก้ปัญหาให้นะคะ เขียนด้วยเลือด ห้ามลงไปห้องใต้ดินเด็ดขาด ก็ถ้าแปลผิดแปลถูกขออภัยนะครับ อันนี้ก็อ่านจาก Google แปลมาอีกที เดี๋ยวจะมีอันอื่นอีก เพราะว่าแปลมั่วซั่วเหลือเกิน เกี่ยวกับรหัส หลายคนก็คงจะบอกว่าแปลอะไรครับ ในตรงพวกโน้ตพวกนี้ผมแปลค่อนข้างยากนะครับ ถ้าว่างๆก็จะไปศึกษาเพิ่มนะ ผมอยากรู้ว่ารหัสมัน กูต้องกดอะไร ระวังลูป เดี๋ยวเกมนี้มันเป็นลูปเหรอ Drag the battery left or right ทำไมมีเสียงแบบว่าหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีเหมือนมีผีออกมานี่ Secret door will open จะใส่ซ้ายหรือขวา หรือหัวใจผมเต้นเพราะวิ่งเร็ว ฮัลโหลครับ นี่เกมผีใช่ไหมครับ ในผี ผมใส่ไหนดีวะ มันมีอะไรแบบให้เลือกไหมวะ ว่าแบบควรจะเลือกอันไหน อ๋อ นี่ไง ห้องเก็บยาล่ะ ห้องพนักงาน General แล้วเราควรจะอะไรอะเราเลือกจากอะไรวะ เราควรเลือกจากอะไร ห้องซักผ้า มันก็น่าจะต้องเลือกห้องที่ควรมีรหัสนะ และดูจากโค้ด ดูจากโน้ตปะที่เราอ่านไปเมื่อกี้ปะผมนอนละ โชคดี ขอให้เรียนหนังสือกากกาก General แปลว่าอะไรนะลืมเหมือนกัน เปิดห้อง General ละ ก็ไปแปลเอาดิวะ มึงไม่ใช่ Google เออผมคิดว่าผมจะเอาโทรศัพท์มาแปลแบบไอ้นี่เหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้เอาไว้อ่านแชทอยู่อะห้องเออจำได้ละ ทั่วไปเออจำได้ละ ทั่วไปละ หมายเหตุของผู้ป่วยหนึ่ง เมื่อมันลืมตาขึ้นมาและมองมาที่ฉัน ฉันก็ได้ตระหนักได้ว่าความทุกข์ทรมานและการลงโทษทั้งหมดที่ฉันทนทุกข์ทรมานมานั้นไม่ได้สูญเปล่า ดวงตาของเขามันดูน่าหลงใหล รอยยิ้มของเขามันเย้ายวนใจ ราวกับเหวลึกที่น่าสะพรึงกลัว แต่ก็ดึงดูดคุณเข้าไปท้าทายให้คุณเผชิญหน้ากับความน่ากลัว ฉันหยิบมีดพกเล็กที่ขโมยมาจากหน่วยยามฝั่งเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนออกมา ฉันตัดเนื้อออกจากขา ยื่นให้เจ้าสัตว์ประหลาดกินอย่างตะกละตะกลาม ทันใดนั้น เมื่อทราบว่าในไม่ช้าการขโมยอาหารเพื่อเอาไปใช้การกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ฉันจึงเริ่มคิดหาวิธีอื่นในการเลี้ยงสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์นี่ ฉันรู้ว่ามีแต่ความยากลำบากอยู่ข้างหน้าแต่อดใจไม่ไหว มันคือรักแรกพบ อ่านแล้วงงนะ
Sick nonsense is this?
อะไรของมันเนี่ย มันโคตรจะไม่ make sense เลย ไม่มีเหตุผลเลยอะไรเงี้ยนะไม่ได้กระสุนละ แต่ปืนกูอยู่ไหน ครับจ่า ครับผู้หมวด ครับนายอำเภอ ครับตำรวจ ก็น่าจะให้ไปทีละห้อง แต่ก็เลือกได้ครั้งเดียวนี่หว่า แล้วไงวะ ถ้าคนที่ดูในไลฟ์อาจจะหงุดหงิดตอนผมนั่งแปลอยู่ ผมก็อยากรู้จริงๆ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอาแบบโทรศัพท์มาแปลแทนละ เดาๆเอาว่าคำไหนมันจะแปลว่าอะไรจากการแปลในโทรศัพท์อะไรเงี้ย น่าจะทำแบบประมาณนี้เอานะครับ แต่ผมจะรู้ได้ไงว่ากดสีดำเนี่ยอันไหน เดี๋ยวขอเวลาหาสักครู่
Few moments later.
หรือว่าฮะใช้ของหรือเปล่านะ แต่กูไม่มีอะไรเลยนะ เหมือนเป็นแบบกลับมาสู่ห้องเก่านะ ที่อยากรู้ว่าไม่มีส้นตีนอะไรใช่ไหม รหัสมันก็ใส่อะไรไม่ได้นะ มันเหมือนแบบต้องใช้ของไอ้นี่มากกว่า หรือว่าฟิวพวกนี้มันไปทำอะไรได้นะ ไม่ใส่ไฟเหรอ มันมาใช้ได้จริงด้วยแต่ว่าอันนี้ไม่น่าเกี่ยว แค่อะไรที่ฉันต้องการสักอย่าง อ๋อ มันคือตรงนี้หรือเปล่านะ แต่มันไม่เหมือน ไม่เหมือนจะใส่อะใส่ฟิว มันจะมีตัวแบบไอ้นี่ป่าวะ เริ่ม เริ่มหวั่น ฮะ you have dead ตายจากอะไรอ่ะ ไม่มีจำ ไม่มีส้นตีนอะไรเลย โอเค อย่างน้อยก็ไม่ต้องไปดูไอ้ตรงแหลก
Shit!
ๆ หนาวจังวะ
I'm shot!
เฮ้ย
Hello? Is there anyone here?
เหมือนมันกำลังบอกว่ามันโดนยิงเหรอ แต่ว่า อ๋อ มันโดนยิงจริงด้วยเนี่ย มีเลือด
Hello? Can anyone hear me? I, I, I think I need help!
ฮัลโหลมีใครได้ยินผมพวกไหมเนี่ย ผมต้องการความช่วยเหลือ พวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมตัดเอาไว้นะครับ
These pictures.
ว่าผมเจออะไรบ้างนะ ก็คือเราตายจากเลือดไหลหมดตัวแล้ว
Gosh.
เหมือนตอนแรกเขาบอกว่า มาดูอันนี้ได้ว่ามีหลาย chapter จังเลย จริงๆหลายคำผมก็แปลได้นะแต่แบบว่านึกคำไม่ออกแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปห้องนี้กันบ้างดิ
บันทึกของนักศึกษาฝึกงานแมคคินซี นายอำเภอเพิ่งไปตรวจคนไข้คนหนึ่งและดูเหมือนจะรีบร้อนไปหน่อย จึงลืมของสำคัญไว้ ฉันเจอมันในห้องหนึ่งเลยตัดสินใจเก็บไว้ในล็อกเกอร์ชั้นสอง เพื่อไม่ให้มันหายหรือตกไปอยู่ในมือคนร้าย รหัสคือ สามสิบซ้าย สิบขวา ยี่สิบซ้าย นี่ไม่ใช่แค่ของกระจุกกระจิกธรรมดา ดูจากรูปลักษณ์แล้วสิ่งนี้สำคัญต่องานของนายอำเภอจริงๆ เราได้แจ้งให้เขาทราบ แต่เนื่องจากทราบว่าเขายุ่งมากอาจต้องใช้เวลาสักพักก่อนที่เขาจะรับสาย
รหัสคือสามสิบซ้ายสิบขวายี่สิบซ้าย แต่เราได้ยานะ แปลว่าเขาบังคับมาห้องนี้หรือเปล่า ผมไม่รู้ไงว่าเราเจ็บเหรออะไรเงี้ยนะ แต่การกินยานี่ทำให้แบบ เราอยู่ได้รอดอยู่รอดนี่นานขึ้นหรือเปล่า กินมัน หายจากการโดนยิงกินยาแล้วหายจากการโดนยิงเขียนด้วยเลือดว่าอย่าไปห้องใต้ดินนะ คราวที่เราเราตายน่าจะเป็นเพราะเลือดหมดนะ หาใส่ไฟ ก็ มีคนเรียกผม คนเรียกเจมส์สวัสดีเจมส์ มีให้เราดูได้ละ นี่ไงเวลา เวลาที่เราจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ อ๋อมันเข้าห้องนี้ได้นี่หว่า ที่เขาบอกว่าห้อง save เหรอเนี่ยห้อง save ใช่ปะ ผมหยิบหยิบมาก่อนนะตอนนี้ไม่ค่อยมีของเกมมาดูไกลว่ะเฮ้ย เหี้ย ไม่เคารพศพเลย เจเจเพื่อเช็คเลยนะ ไม่รู้นะ แต่ดูจาก chapter โอ้โห เก้า chapter เลยทีเดียว ผมว่านานแน่เลยวะ อยากจะแบบลองผ่านสัก chapter หนึ่งว่าจริงๆแล้วมันใช่ไหมนะอะไรเงี้ย นี่เกี่ยวกับรหัสซ้ายขวาเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ไอ้นี่เกมสั้นแล้วมันคงต้องแบบ ตัดเกมแยกออกมาแล้วมั้งอันนี้ เราเหลือเวลาเท่าไหร่เหลือเวลาอีกไม่มากแต่ห้องเมื่อกี้น่าจะ save แล้วหรือเปล่านะ ยังแปลว่าเรายังไม่ได้ save เป็นห้อง save แต่ทำไมไม่ save ทำไมเรายังไม่ save ไฟล์วิดีโอเทปฮะทำไมเรายังไม่ save เราก็หาวิดีโอเทปก่อนนี้ล่ะ เฮ้ย ยังระบบ save หาของ มา save อีกแล้วของ save แม่งอยู่ไหนวะเนี่ยนี่หรือเปล่านะ นี่ไม่เคยเข้าเฮ้ยแม่เน็ต ฉันออกมาจากห้องดูแลความปลอดภัย
รหัสความปลอดภัยจากเบนเน็ต ฉันจะฝากรหัสล็อกห้องรักษาความปลอดภัยไว้ตรงนี้ข้างล่างนี้ สองสามห้าศูนย์แปดหนึ่ง มีลายมือที่แตกต่างกัน ตามมา ว่าแต่คุณเคยจับขโมยที่เคยเป็น ต้นเหตุของยาและอาหารหายจากที่เก็บของได้หรือยัง ฉันรู้ว่ามันไม่ใช่ธุระของฉัน แต่แอดมินก็ไม่ได้พูดอะไรเลย แหละ ฉันก็ไม่มีใครให้ถามด้วย เอาล่ะ ฉันจะไม่รบกวนคุณด้วยคำถามไร้สาระหรอกนะ ถ้ามีอะไรก็โทรหาฉันได้ เลย หรือว่าจะแวะมาก็ได้นะ ปลอไมเคิล ไมเคิลเลย
แปะมัวซัวเดี๋ยวทำไมมีเสียงซอมบี้อยู่เนี่ย เอ๊ะ ซอมบี้เหรอ นี่มันไม่ใช่ Resident Evil นะเว้ยอะไรวะเนี่ย
What is this?
ห้องปลอดภัยจริงด้วยเสียง save แม่งเหมือนแบบว่า Resident Evil
Oh, that's just great!
ลืม อันนี้ bandage ถ้าเราฮิว เวลาจะเพิ่มปะ What ถ้ามันไม่มีจับก็ไม่ได้ยากนะ เปิดไม่ได้ What ทางตัน สวยแล้วปะสวยหรือยังสวยเปล่า สวยเปล่าจุ๊บจุ๊บ เปลี่ยน นึกว่าเกมตลก รหัสใช้กับตรงไหนตรงนี้ปะ
I think I remember the code to the security lab door.
ฉันคิดว่าฉันจำรหัสจาก กูจำไม่ได้ดิเดี๋ยว สองสามห้าศูนย์แปดหนึ่งครับ สอง สองสาม ห้า ศูนย์แปด หนึ่งกูกลัวซอมบี้มันแบบ มากัดหลังคอวะคืออะไรวะ ต้องรีบปะ
Get
อ้าวปืน
ugly sons of bitches.
เดมไอ้เหี้ยมันเหมือนในนี่เลย Resident Evil เนี่ย ผมอยากจะผ่าน chapter สองไปก่อนวะ ค่อยจบนะครับ เป็นเกม <laughs> เกมที่ต้องแปลแต่ว่าแปลไม่ออก ก็จะเล่นให้จบทั้งที่แปลไม่ออกเนี่ย <laughs> ใครช่วยแปลได้ก็แปลนะครับเวลาเรายังไอ้นี่อยู่ปะเฮ้ เวลามันหยุดนิ่งนะเธอถามสต็อปบูทำไมเวลาหยุดนิ่ง กลับมาเดินยัง เสียงอะไรวะเฮ้ยเอ้ยใครวะ เสียงใครวะ นี่กูมีปืนแล้วขอลองหน่อยแล้วกันโอ้โหเหี้ยอานุภาพอะไรวะเนี่ย ถ้ามันเป็น Survivor Horror จริงๆเราควรประหยัดกระสุนนะครับแต่ว่าผมเป็นสายบู๊นี่ แม่งวันนี้จะไม่ใช่เกมผีสั้นละ ไอเกมนี้เข้าไป เก้า chapter กันเลยทีเดียวงั้นเราก็ลองไปกันดีกว่า
No, I, I need to contact someone first.
ต้องไปเจอกับใครก่อน ไม่ค่อยมีแรงพากเหมือนแบบ อาร์ อี ห้า ตอนนั้น <laughs> ที่ไม่ว่ามันจะแบบ พูดคำอะไรออกมาก็พากให้หมด รถคันนี้หรือเปล่านะจุกแม่งก่อนผมไม่อยากเปลืองกระสุน เฮ้ยวิดีโอเทปไม่เหมือนต้องฆ่าให้หมดก่อนอะ เดี๋ยวเดี๋ยว เสียเลือดปะเนี่ย แล้วมันไม่บอกเลยนะว่า เลือดมันเป็นเวลาหรืออะไรอ่ะโอเคจอแดง แห้ง
Uh.
มันเหมือนกับเราต้องไปทางนี้ก่อนนะเอาจริง ขอขอมาอันหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าจริงๆมันใช้แค่อันเดียว อันนี้มันทำให้ประตูเปิดแล้วก็ห้อง save ตรงนี้ save มีอะไรวะลืมกระสุนค้อนน้ำหยิบไปฟาดซอมบี้ไหมเฮีย แบบเราทำเซียนปะ แต่กูจำรหัสไม่ได้ <laughs> สองสามห้าศูนย์แปดหนึ่งปะ ดูดิ สอง เฮีย ซอมบี้ยังไม่ทันตื่นเลยรู้ก่อนได้ด้วยซอมบี้โอ้ยเฮียกูยังไม่ตื่นเลย สีเขียวเหนียวซับสีซับเหนียวไข่นี่รอลุงในนะตอนไหนวะที่ซอมบี้มันตื่น รู้ช่างแม่งไม่อยากจะตื่นก็เรื่องของมันเช้าแล้วน้องเช้าแล้วแม่งยังนอน ขี้เกียจกันอยู่เลย มันบอกว่าภารกิจก็คือฆ่าซอมบี้แล้วก็ไปเจอ คนที่เราอยากจะเจอ แต่กูก็ไม่อยากจะเจอใคร นี่ไง เอ้ขวา ลูกกิ้งอ่ะ ครับก็น่าจะเป็น save แต่ว่าอาจจะข้ามอะไรไปก็ไม่รู้เสียเวลาแปลเยอะ
No, I, I need to contact someone first.
นะผมก็ไม่เห็นจะเจอใครนะขึ้นมาอย่างงี้ Kill enemy and contact someone someone ที่ว่า someone ที่ว่าอยู่ไหนวะหาคนอีกแล้ว นึกว่าคนที่เราต้องไปหาเอ้าเอ้าอย่างนี้กูก็ออกไปไม่ได้ดิอย่างนี้มันก็น่าจะให้กูไอ้นี่หรือเปล่านะ อะไรวะเนี่ยทำไมออกไม่ได้ กูจะไปรู้ไหมเนี่ย ยิงแม่งเลยหงุดหงิด spacebar spacebar ป่ะ เกมนี้มันใช้ spacebar นะครับกดได้แล้วนี่แต่ว่าเปิดไม่ได้ ไม่เป็นแจ มันบอกค่าให้หมดแล้วไอ้นี่ แต่อันนี้ออกไปไม่ได้นะเอาจริง อันนี้มันออกไปไม่ได้อันนี้ เป็นไรไม่รู้นะ ผมเดินจนกว่าจะจะตายแล้วเนี่ยเลย ชั้นอันนี้ basement เหรอ เราอยู่ตรงไหน แผนที่ดูยาก Player location เราอยู่ตรงนี้ Radio report เฮ้ ได้คลาวฮะ ที่ทอกกี้ what what กูเดินหาตั้งนาน เกือบเลิกเล่นแล้ว แม่งเกมมันลึกลับเกินอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย report อะไรสักอย่าง report radio ตรงนี้ อยู่ตรงเสา ผมงง map ว่ะ เดินอย่างยากเลย เหมือนจะเป็นอันนี้ปะทำไมเดินมาตรงนี้แล้วมันแบบ กูเปิด map ไปด้วยนี่ไปด้วยได้ไหมเนี่ย What คืออะไรวะ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจ ว่ะ
Come in. This is Sheriff James Cooper. Can anyone hear me?
แล้วผมงูเกินกว่าจะ แบบไอ้นี่วะ
Come in. This is Sheriff James Cooper. Can anyone hear me?
นี่คือตำรวจเจมส์คู
Cooper?
เปอร์ มีใครได้ยินผม
My God,
ไหม
can't believe my ears.
เปอร์
You're alive.
พระเจ้าไม่อยาก
Rose,
เชื่อคุณ
you have no idea how glad I am to hear your voice.
โรสโอ้โห ผมไม่อยากจะเชื่อเลยฮะ ไม่ได้ เจอคุณ
I feel like I'm trapped in, in some kind of movie or a nightmare I can't wake up from.
ผมเหมือนกับติดกับ เหมือนกับหนัง ไม่ก็ฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น ขึ้น
Two weeks ago, we mobilized every force, three counties, search dogs.
ไม่ต้องเสียใจ ไปเดี๋ยว อะไรวะ
James, where have you been all this time?
สองอาทิตย์ หน้า
Whoa, two weeks! No, no,
ไม่ไม่ไม่
wait!
สองอาทิตย์เลยเหรอ เดี๋ยว
I've only been here for, I don't know,
ผม ผ่านมา เนี่ยโอ้ยผมไม่รู้ว่า
maybe twenty minutes.
บางที อาจจะสิบสองนาที
What the hell is going on?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่ใช่สิบสองนาทีนะ มึงจะตายแล้วนะเพื่อน ถ้ามึงไม่รีบไป
I need to find a place with better signal.
save อะ ต้องรีบไปหาสัญญาณที่ดีกว่านี้ เออ รีบไป save เฮ้ยเฮียมึงจะตายแล้ว เออ ออกไป ไม่ให้กูออกได้ไงเนี่ย น่าจะต้องให้ไปตรงนั้น พอเราได้กุญแจมาแล้ว ไป save กันดีกว่า โอเคครับ โอเค chapter สองผมว่ามันไม่ ไม่ไอ้นี่มาก
Hell is a place meant for people with the worst reputations, who become its eternal inhabitants,
เดี๋ยว นรกที่แห่ง นี้ ผู้คน
as well as force of their extinction, with the limited supply of human bone.
เลย เว้ย แปลเยอะจัง นะ
Then, all living beings, except for demons, had already providing a complete mess.
อืม เหมือน save แล้วว่า เวลาจะกลับมานะ เกมนี้มัน ระบบ save แบบ
I will only highlight one of the most important roles for our story,
วิดีโอ เทปนะครับทุกคน save มี จำกัด เหมือนจะเป็น Survival Horror นะ
the worker of the smokehouse.
น่าสนใจมากนะครับ แต่ว่าผมค่อนข้างแปลไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่าไอแปลบทพูดอะพอได้อยู่ แต่ว่าแปลบางทีอาจจะไม่ทันด้วยซ้ำ <laughs> ถึงจะเป็นบทพูดแต่ก็แปลไม่ทันเท่าไหร่นะครับสำหรับชิ้นส่วนที่จะสามารถ progress ในภายภาคหน้าเหรอ
Jesus Christ. What are they even talking about?
แล้วมันได้มาจากไหน พระเจ้า
Demons?
อะไรกำลังพูดกับเราอยู่เนี่ย ปีศาจเหรอ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมมาช่วยกันแปล ก็มีบางส่วนที่ผมแปลไม่ทันนะครับ แต่ส่วนที่โรสโทรมาอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าผมแปลไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ก็จะพยายามตัดตัดในส่วนที่แบบว่าน่าเบื่อจนตรงช่วงที่แบบแปลมั่วซั่วนะครับ ฉากหลงออกไปนะ ก็คนดูในไลฟ์อาจจะหงุดหงิดหน่อยนะครับ แต่ก็ทนทนไปหน่อยนะ นั่นคือประสบการณ์ที่ผมได้อะไรเงี้ยจากเกมอะไรเงี้ย ก็อยากจะได้ให้ได้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็ขอบคุณคนที่ถ้าลงคลิป YouTube ก็ขอบคุณนะครับผมที่มาดูกัน อาจจะเป็นคลิปสั้นๆหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ดูไลฟ์หรือดูช่องทางอื่นก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูกันจนจบ สำหรับวันนี้ ถ้าได้เจอกันอีกก็ครั้งหน้า ไว้เจอกันอีกนะครับผม เจอกันนะครับ พูดแบบ มันนึกไม่ออกอะว่าจะ จบแบบไหนดี เออประมาณนี้ไว้เจอกันนะครับผม ครั้งหน้า อีกสักครั้ง ถ้าเธอฟังฉัน
โอเค ตัดเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปที่ตัดไม่นานเล่นไปเมื่อวานอะไรกัน เสร็จละเว้ย ก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้จริงๆนะครับ คลิปนี้ออกมาเร็วเลย ก็ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ไว้เจอกัน เจอกันครับ